สวัสดีจ้าเพื่อนๆ คลิปนี้ก็จะเอาการปลูกโหระพาในกระถางเนาะจ้ะ มาแบ่งปันให้เพื่อนๆ เบิ่ง แล้วก็บ่ได้ไปสวนจ้า มื้อนี้ฝนตกจ้ะ ก็เลยจะเอาคลิปที่สุบันทึกไว้นี่เนาะ มาให้เพื่อนๆ เบิ่งนะจ้ะ การปลูกโหระพาในกระถางจ้า นี่จ้ะ ก็เพาะเมล็ดไปเรื่อยๆ จ้ะ เพิ่นงอกขึ้นมา เฮาก็เอาไปปลูกที่สวนแบบนี้นะจ้ะ เดี๋ยวโหระพานี่ก็จะปลูกที่บ้านเลยจ้ะ ปลูกในกระถางนี่จ้ะ กระถางก็จะใหญ่ๆ จักหน่อยเนาะ จักเซนก็บ่รู้นี่จ้ะ ตามนี้เลยจ้ะเพื่อนๆ เนี่ย 13 เซนจุด 5 บ่ นี่จ้ะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นกระถางที่ว่าโหระพาเพิ่นงอกขึ้นมาแล้วเนาะ ก็คือมีหยังก็เพาะไว้ถมๆ ไว้ในดินจั่งซี้น่ะจ้ะ จ้ะ แล้วนี่ก็จะเป็นดินที่สุหมักไว้เรียบร้อยแล้วจ้ะเพื่อนๆ หมักด้วยการเอาดินเก่าดินใหม่ผสมกัน แล้วก็น้ำหมักนัตโตะ น้ำหมักน้ำซาวข้าวนี่จ้ะ แล้วนี่จะเป็นที่ว่าสุผสมไว้เรียบร้อยแล้วจ้ะ ในกระถาง ในถังนี่เนาะจ้ะเนาะ แล้วก็นี่จะเป็นเศษผักเศษอาหาร แล้วก็นี่จะเป็นหญ้าจ้ะ หญ้าแห้งที่ตัดได้จากสวนจ้ะ จะเป็นกระถางเนาะ เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วประมาณห้าหกกระถางจ้ะ จ้ะ นี่จ้ะ แต่ละกระถางนี่เนาะ สุก็จะเอาหญ้าแห้ง หรือนี่จ้ะ ใบไม้แห้ง ผักแห้งที่เฮาได้จากสวนเนี่ย มื้อนี้ก็จะมี นี่จะประมาณนี้จ้ะเพื่อนๆ ประมาณนี้เนาะ ก็จะมีใบแห้งของแครอทแหน่ เปลือกแห้งของถั่วปากอ้าแหน่จ้ะ สารพัดจ้ะ ที่ได้จากสวนของเฮานี่จ้ะ จะเป็นแบบนี้ อันนั้นจะเป็นเปลือกของถั่วปากอ้าจ้ะ เนี่ย เอาไปแบบนี้เลย ที่รองเพราะว่าเฮาจะบ่ให้ดินเพิ่นไปอุดตันตรงก้นกระถางเนาะจ้ะเนาะ ที่เพิ่นเป็นรูระบายน้ำอยู่นี่จ้ะ เนี่ย ก็จะใส่ประมาณนี้ แล้วหลังจากนั้นจ้ะ เฮาก็จะเอาดินใส่ลงไปจ้ะ ดินที่สุใช้ปลูกผักในกระถาง แล้วก็ดินที่เพาะเมล็ดผักต่างๆ นี่จะเป็นดินเดียวกันจ้ะเพื่อนๆ บ่ได้ไปหาซื้ออีกเลย เฮาหมักไว้เทื่อเดียวก็ใช้ได้เลย จนถึงขนาดที่ว่าเฮาปลูกผักในกระถางได้เลยอะจ้ะ นี่จ้ะ ก็จะใส่ดินประมาณนี้เนาะ จ้ะ ใส่ดินนี่เฮาบ่ต้องใส่ให้เต็มกระถางเด้อจ้ะเพื่อนๆ บ่พอเฮาจั่งมาเติมใหม่จ้ะ จ้ะ หลังจากใส่ดินไปประมาณนี่จ้ะ เคิ่งหนึ่งของกระถางก่อนนะจ้ะ เฮาก็จะเอาต้นโหระพา ที่นี่นะจ้ะ ที่เพิ่นงอกขึ้นมานี่เนาะ เฮาก็จะเอาออกเนี่ย วิธีเอาออกก็จับหนีบต้นเพิ่นไว้ก่อน แล้วก็คว่ำลงไป แล้วก็เพิ่นจะมีรูอยู่ตรงก้นกระถางนี่จ้ะ เฮาก็ดันๆ ไปให้ดินออกนี่จ้ะเพื่อนๆ รากเพิ่นเดินดีอยู่เนาะ จะเป็นช่วงอากาศหนาวๆ จ้ะ สุก็จะเพาะๆ ไว้ เอามาถมๆ ฝังๆ ไว้ในกระถางจั่งซี้แหละจ้ะ เมล็ดผักต่างๆ นี่จ้ะ พอเฮาใส่โหระพาลงไปแบบนี้เนาะ เฮาก็จะเอาดินนี่จ้ะ ใส่ไปข้างๆ อีก ก็คือบ่ให้ดินเพิ่นขาดหม่องใดหม่องหนึ่งนะจ๊ะ เฮาก็จะเอานี่จ้ะ ดินกลบลงไปอีกเทื่อหนึ่งเนาะจ้ะเพื่อนๆ โดยรอบเลยทุกต้นจ้ะ เดี๋ยวจะเฮ็ดคือกันล่ะจ้ะ นี่จ้ะ เอาดินใส่ลงไป แต่ว่าเฮาอย่าเพิ่มใส่ดิน แล้วก็เกลี่ยๆ ก่อนจ้ะเพื่อนๆ เกลี่ยดินให้เท่าๆ กันเนาะ นี่จ้ะ รอบๆ ก่อน แล้วก็เกลี่ยดิน แล้วก็กดข้างๆ ต้นเพิ่นจ้ะ บ่ให้โอนเอียงเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ บ่พอก็เติมใหม่จ้ะเพื่อนๆ แต่ละต้นนี่ก็จะเฮ็ดคือกันหมดจ้า จะเกลี่ยๆ ดินให้เพิ่นเท่าๆ กันเนาะจ้ะ เกลี่ยๆ ดินให้เท่าๆ กัน แล้วก็นี่จ้ะ เฮาก็จะมากดข้างๆ ต้นเพิ่นเนาะ ให้เพิ่นกดเบาๆ จ้ะ บ่ให้ต้นเพิ่นโอนเอียงจ้ะเพื่อนๆ นี่ กดเบาๆ นี่จ้ะ ประมาณนี้เนาะ โหระพาเพิ่นก็โตหลายแล้วจ้ะ บ่ได้มีเวลามาย้ายกระถางให้เพิ่น มื้อนี้ก็ถือโอกาสเลยจ้ะ จ้ะ แล้วหลังจากนั้นเฮาเกลี่ยๆ ดินให้เท่าๆ กันแล้วเนาะ ที่เป็นหยังเฮาจั่งเกลี่ยดินให้เท่าๆ กัน เวลาหดน้ำนะจ้ะ ดินจะบ่ได้ไปอออยู่ทางใดทางหนึ่งเนาะ ให้เพิ่นซึมๆ ให้เท่าๆ กันนี่จ้ะ หลังจากนั้นสุก็จะตัดใบข้างๆ เพิ่นนี่จ้ะ ออกไปเลยจ้ะเพื่อนๆ เนี่ย ใบที่อยู่ข้างล่างเนาะ ตัดออกไปเพื่อที่จะให้เพิ่น ใบใหม่เพิ่นงอกขึ้นมานี่จ้ะ นี่จ้ะ ลักษณะแบบนี้ เนี่ย เพิ่นจะมีใบข้างๆ เพิ่นออกมาอยู่ยอดใหม่จ้ะ เดี๋ยวตัดออกอีกจักหน่อยเนาะ จ้ะ หลังจากที่ตัดใบข้างๆ ออกจ้ะ ลักษณะแบบนี้เนาะ นี่จ้ะ ใบข้างๆ ใบข้างล่าง ทุกต้นก็เฮ็ดคือกันจ้ะเพื่อนๆ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย เราจะมาสังเกตเพิ่นจะมียอดน้อยๆ ขึ้นอยู่ข้างๆ ต้นเพิ่นเนาะ เราก็จะตัดยอดเลยจ้ะ ช่วงนี้ นี่จ้ะ ตัดยอดออกไปเลย แล้วก็ตัดเนี่ยให้เหลือประมาณขนาดนี้จ้ะเพื่อนๆ เนี่ย เราจะเหลือใบไว้ให้เพิ่นคายน้ำจักหน่อยเนาะ นี่จ้ะ แล้วหลังจากนั้นนะจ้ะ กบๆ ข้างๆ ให้เพิ่นเนาะ จ้า หลังจากนั้นสุก็จะเอาหญ้าแห้งนี่จ้ะ มากลบหน้าดินให้เพิ่นอีกรอบหนึ่งจ้ะเพื่อนๆ เนี่ย เรียบร้อยแล้วจ้ะ เนี่ย เดี๋ยวทุกต้นก็จะเฮ็ดให้คือกันหมด หลังจากนั้นเราก็จะรดน้ำอีกเทื่อหนึ่งนะจ้ะ เดี๋ยวสุจะปลูกอีกต้นหนึ่งให้เพื่อนๆ เบิ่งนี่จ้ะเพื่อนๆ ต้นนี้ก็จะโตได้ขนาดนี้เนาะ นี่จ้ะ เดี๋ยวจะปลูกเลยจ้ะ เอาดินใส่ลงไปคือกันเรียบร้อยแล้วจ้ะเพื่อนๆ แล้วก็นี่ เวลาที่จะเอาต้นกล้าออกจากกระถาง ประคองต้นเพิ่นก่อนเนาะ แล้วก็ใส่ลงไป ดินนี่เฮาจะใส่เคิ่งหนึ่งก่อนจ้ะ แล้วก็เอาดินมากลบข้างๆ ให้เพิ่นเนาะ ให้เพิ่นบ่มีช่องโหว่นะจ๊ะเพื่อนๆ ให้ดินเพิ่นแน่นเท่าๆ กันนะจ๊ะ ใส่ข้างๆ นี่จ้ะ แบบนี้เลย ตามคลิปเลยจ้า อย่าให้ดินนี่ไปถมหม่องใบเพิ่นเด้อจ้ะเด้อ เดี๋ยวจะเป็นการให้เพิ่นเน่าตายหรือว่าใบเหี่ยวก็ได้จ้ะ ใบเหลืองก็ได้เนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ แล้วก็กดข้างๆ ลำต้นให้เพิ่นจ้ะ กันโอนเอียงนะจ้ะเพื่อนๆ นี่จ้ะ เฮ็ดแบบนี้เนาะ กดเบาๆ จ้ะ นี่จ้ะ เรียบร้อยแล้วจ้า และเพื่อนๆ สำหรับต้นนี้เพิ่นก็ทันได้โตปานใดเนาะ สุก็จะตัดเอาใบข้างๆ นี่จ้ะ ออกให้เพิ่นจักหน่อยเนาะ เดี๋ยวเวลาเพิ่นโตจักหน่อย เฮาจั่งมาเด็ดยอดเพิ่นก็ได้จ้ะ นี่ ตัดออกให้เหลือส่ำนี้จ้ะ แต่ละต้นอัตราการโตเพิ่นก็จะบ่ท่อกันจ้ะเพื่อนๆ แล้วก็กดข้างๆ ให้เพิ่นแบบนี้ นี่จ้ะเนาะ นี่จ้ะ เรียบร้อยแล้วจ้ะ จ้ะ นี่จะเป็นมันได้ลักษณะแบบนี้แล้ว หลังจากนั้นก็รดน้ำจ้ะ ทุกต้นก็จะเฮ็ดคือกันเนาะจ้ะ แบบนี้เลย นี่จ้ะ ตามคลิปเลย รดน้ำบ่ต้องรดให้ล้นเอ่อนะจ้ะ รดพอเพิ่นเปียกเนาะจ้ะเพื่อนๆ ให้เพิ่นชุ่มชื้นจ้ะ แล้วหลังจากนั้นเฮาก็จะเอานี่จ้ะ หญ้าแห้งที่เฮาตัดตามไซส์ที่ต้องการก่อนเนาะ หญ้านี่แห้ง สุตากแห้งไว้เลยจ้ะ ช่วงอากาศหนาวๆ หรือเวลาที่หญ้าเพิ่นขึ้นหลายๆ เนี่ยจ้ะ เฮาตัดแล้วเฮาก็เอามาตากแดดไว้จ้ะ ใช้ประโยชน์ใช้สอยจ้ะ แต่ว่าส่วนเป็นดอกบ่เอาเด้อจ้ะ นี่จ้ะ เรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วก็นี่ เอาดินกลบลงไปอีกรอบหนึ่ง กันปลิวจ้ะเพื่อนๆ หญ้าปลิว นี่เนาะ กันปลิวให้เพิ่นอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ไปซอยให้เพิ่นให้ย่อยสลายเร็วขึ้นนะจ๊ะ สำหรับหญ้าแห้งเนาะ นี่จ้ะเพื่อนๆ เรียบร้อยแล้วจ้า จ้ะ นี่จ้ะเพื่อนๆ เนี่ยเรียบร้อยแล้วจ้ะ แต่ละต้นก็อัตราการโตก็จะบ่ท่อกันเนาะ ก็ตัดใบออกหม่องละนิดหม่องละหน่อยนี่จ้ะ ก็จะเหลือประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าเพิ่นจะรอดบ่จ้ะเพื่อนๆ นี่จ้ะ ตัดใบข้างๆ ออกแหน่จ้ะ ส่วนต้นน้อยๆ ก็ ถ้าเพิ่นยังบ่มีใบ เราก็ปล่อยให้เพิ่นโตก่อน แล้วเราจั่งมาเด็ดทีหลังก็ได้นี่จ้ะเพื่อนๆ เอาไว้ในที่แดดรำไรเลยจ้ะ นี่สุก็จะเอาไว้ตรงกำแพงหลังบ้านนี่จ้ะ จากที่เพิ่นโตได้จักหน่อย สุก็เอามาย้ายหม่องเพิ่นมาตรงที่ว่าได้รับแสงแดดเต็มที่นะจ๊ะ หลังบ้านสุนี่จะบ่ได้รับแสงเต็มมื้อจ้ะ ประมาณ 5-6 ชั่วโมงนะจ๊ะ หลังเที่ยงนี่จ้ะ จะได้แดดนี่จ้ะ สุก็ย้ายมาไว้ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนี่จ้ะเพื่อนๆ ก็สังเกตอัตราการโตของเพิ่นเนาะ นี่จ้ะ ก็จะได้ประมาณนี้แหละจ้ะ ช่วงนี้ก็อากาศเริ่มร้อนแล้วจ้ะ ประมาณมื้อละ 25 26 บางมื้อก็ 30 เนาะ เราก็จะรดน้ำ สุนี่จะรดน้ำทุกมื้อละจ้ะ ช่วงนี้ผักที่ปลูกในกระถางที่ระเบียงหลังบ้านนี่จ้ะ เนี่ยก็รดน้ำ บ่ต้องรดให้ล้นเอ่อเนาะจ้ะ รดพอเพิ่นเปียกชุ่ม นี่จ้ะ หลังจากนั้นเราก็มาสังเกตเนาะจ้ะเพื่อนๆ เพิ่นเริ่มโตหลายแล้วเห็นบ่ นี่จ้ะ เริ่มโตหลายแล้วเนี่ย ถ้านี่เราก็เด็ดยอดเพิ่นเลยก็ได้นี่จ้ะ จั่งต้นนี้เนาะ เพิ่นเริ่มโตหลายแล้ว แล้วก็มียอดแขนงขึ้นตรงข้าง ตรงขอเพิ่นแล้วเรียบร้อย เราก็เด็ดยอดเลยจ้ะเพื่อนๆ เนี่ย เด็ดยอดเลย สังเกตต้นเพิ่นก่อนเนาะ ว่าเพิ่นแข็งแรงบ่ นี่จ้ะ ต้นนี้เราก็เด็ดยอดไปเลยจ้ะ เพื่อที่จะให้เพิ่นแตกพุ่มเนาะจ้ะเพื่อนๆ เนี่ย ต้นนี้เด็ดแล้วตั้งแต่ช่วงที่เราปลูกใหม่ๆ นี่จ้ะ เพิ่นก็จะแตกออกมาเป็นสองยอดเนาะจ้ะ ต้นนี้ก็ทันได้เด็ดจ้ะ เด็ดแล้วเนาะ ต้นนี้นี่จ้ะ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็ดูแลเพิ่นด้วยการ ช่วงนี้อากาศเริ่มร้อนแล้วก็รดทุกมื้อจ้ะ จ้ะ นี่จ้ะเพื่อนๆ มื้อนี้ก็อากาศดีเนาะ เนี่ย โหระพาของเราเพิ่นก็เริ่มโตหลายแล้ว เดี๋ยวมื้อนี้สุก็จะพาเพื่อนๆ มาเติมดินให้เพิ่นจ้ะ เติมดินรดน้ำเนาะ จ้ะ นี่จ้ะเพื่อนๆ เนี่ย ดินเตรียมเรียบร้อย นี่ก็จะเป็นดินที่ว่าปลูกเพิ่นตอนแรกเนี่ยจ้ะ เป็นดินที่ว่าสุหมักไว้ใช้เนาะ เราก็จะเติมดินให้เพิ่น ดูแลเพิ่นไป จนกว่าเพิ่นจะ โตอีกจักหน่อย เฮาจั่งมาเก็บผลผลิตเนาะจ้ะ เนี่ย เติมดิน ดินจะเป็นดินถุงที่เฮาซื้อมา แล้วก็เอามาผสมกับดินเก่าที่ว่าเหลือจากปลูกผักปลูกหยัง สุจะตากให้แห้งก่อนนะจ๊ะเพื่อนๆ ตากให้แห้งแล้วก็เอามาผสมกับดินใหม่ที่เฮาไปซื้อมาปลูกผักในกระถางนี่จ้ะ ไอ้ดินเก่านี่หนึ่งส่วน แล้วก็ดินใหม่สองส่วนนี่จ้ะ ผสมกันนี่จ้ะ เรียบร้อยแล้วจ้ะเพื่อนๆ เติมดินให้เพิ่นเนาะ จ้ะ เดี๋ยวตัวนี้ก็จะเฮ็ดคือกันจ้ะ จะเป็นการที่ว่าจะไปซอยให้เพิ่นเจริญเติบโตได้ดีนะจ๊ะ แล้วก็ดินเก่าที่เฮาหดน้ำไปเรื่อยๆ นี่จ้ะ เพิ่นก็จะยุบไปแหน่จั่งซี้เนาะจ้ะเนาะ เฮาก็จะเติมดินให้เพิ่น นี่จ้ะ เรียบร้อยแล้วจ้า เพื่อนๆ เดินไปรอบๆ นะจ๊ะ จ้า เพื่อนๆ หลังจากที่เติมดินให้เพิ่นเรียบร้อยแล้ว เฮาก็จะมาทำการหดน้ำจ้ะ เนี่ย หดน้ำให้เพิ่น เดี๋ยวมื้อนี้ยังหาหญ้าแห้งบ่ได้ เดี๋ยวคราวหน้าสุไปหาหญ้าแห้งจากสวนมาได้ สุก็จะเอามากลบหน้าดินให้เพิ่นอีกรอบหนึ่งเนาะจ้ะ นี่จ้ะเพื่อนๆ ช่วงนี้หดน้ำทุกมื้อจ้ะ โหระพาเนาะ กำลังโตขึ้นหลายแล้วจ้ะ เนี่ย ช่วงนี้จะเด็ดไปกินก็เด็ดได้เลยจ้ะ แต่ว่าของสุที่สวนมีอยู่ก็จะปล่อยให้เพิ่นโตไปแบบนี้จักหน่อยนี่จ้ะ หลังจากมื้อนั้นสุก็ได้เอาหญ้าแห้งมากลบหน้าดินให้เพิ่นอีกนี่จ้ะ เริ่มโตหลายแล้วเพื่อนๆ เห็นไหม เนี่ย แบบนี้ก็เก็บไปกินได้เลยจ้ะ แต่ว่าสุยังบ่เก็บเนาะ เดี๋ยวไปเก็บที่สวนมาก่อนจ้ะ เดี๋ยวที่บ้านเอาไว้ก่อน ให้เพิ่นโตอีกจักหน่อยก่อนเนาะ ในขนาดนี้จะเด็ดไปกินก็เด็ดได้เลยจ้ะเพื่อนๆ จ้ะ มื้อนี้ฝนตกจ้ะ บ่ได้ไปสวนเนาะ ก็มาอัปเดตโหระพาให้เพื่อนๆ เบิ่งจ้ะ จ้า เพื่อนๆ นี่ก็จะเป็นที่ว่ารอยที่ว่าสุเด็ดยอดตั้งแต่ตอนเฮาเปลี่ยนกระถางให้เพิ่นใหม่ๆ เนาะ สังเกตว่าข้างๆ แต่ละกิ่งก้านนี่จ้ะ เพิ่นก็จะมียอดใหม่แตกออกมาจ้ะ ตัวนี้ก็คือกันจ้ะ เห็นบ่ เพิ่นก็จะเริ่มแตกพุ่มขึ้นมา ยอดใหม่ขึ้นมาใหม่จั่งซี้นะจ้ะ ตัวนี้เพิ่นเห็นบ่เพื่อนๆ เพิ่นจะมียอดใหม่ ถ้าเฮาจะให้เพิ่นแตกเพิ่มอีก เฮาก็เด็ดยอดเพิ่นอีกก็ได้จ้ะ จ้ะเพื่อนๆ มื้อนี้ฝนตกจ้ะ บ่ได้ไปสวนเนาะ ก็เอาบันทึกการปลูกโหระพาในกระถางมาให้เพื่อนๆ เบิ่งจ้า เพื่อนๆ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนจ้า เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆ ค่ะที่รับชมคลิปค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ